กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC พี่ป้าน้าอาทุกผู้ทุกคนพี่น้องจ๋า ค่ำแล้วเข้าสวน เข้าสวนเดิมๆ เข้ามารดน้ำหมากทุเรียน รดน้ำทุเรียน รดวิธีใดพี่น้อง ให้ถ้าเป็นอีสานเขาก็เจิญว่าตะเว็นตกดินเนาะพี่น้อง ตะเว็นตกดิน หลังจากคุณแม่ลูกสี่ล้างรากหมากทุเรียนไป ก็มีการให้น้ำมั่งพี่น้อง แต่ว่าให้ช่วงที่ว่าช่วงเช้า เช้าก็คือเช้าไปเลยนะพี่น้อง เช้าไปเลย 6 โมงสินะพี่น้อง 6 โมง 6 โมงถึง 7 โมง แล้วก็หลังจากนั้นแล้วก็บ่ได้มาติดตามเบิ่ง พอดีก็ยุ่งๆ แน่ มื้อนี้มาติดตามเบิ่งพี่น้อง ติดตามเบิ่ง แล้วคุณแม่ลูกสี่สิให้น้ำมันมื้อนี้ หลังจากมันฟื้นเนาะพี่น้อง ฟื้นจากการที่ว่าถูกทำลายรากมันไปเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็สิลงมือมาให้น้ำมันมาพี่น้อง ซอยรดน้ำทุเรียนจ้ะ รดน้ำทุเรียนนะคะ ไป หลังจากเฮาสิหดน้ำทุเรียนพี่น้อง ไอ้คุ้มมันนี่ อันผ้านี่ เอาออกก่อนพี่น้อง คุ้ม เพราะว่าคุ้มแดดพี่น้อง แดดมันหลาย แล้วก็ปล่อยน้ำมาก็รดน้ำทุเรียน ปล่อยน้ำมา มันแห้ง รอดตายแล้วนะพี่น้องเอ้ย รอดตายแล้วล่ะพี่น้อง เนี่ยน้ำประมาณนี้ อันมื้อนี้เข้าสวน เบิ่ง เบิ่งคือจั่งฝนที่ตกพี่น้อง สรุปสุดท้ายบ่ตก บ่ตกเฮาก็ต้องมาให้น้ำ คือจั่งฝนสิมา คือจั่งฝนสิตก ใส่ฝนบ่ตกใส่หญ้านี่มันก็สิขึ้นมาเป็นประโยชน์ต่อหมากทุเรียนเฮาอยู่ดอกพี่น้อง เฮาก็หดไป อันไตรโคเดอร์มากะ ว่าสิไปเบิ่งเกษตร มันสิมีบ่ สิมาเอาไตรโคเดอร์มาลง แบบที่คุณแม่ลูกสี่เฮ็ดมันแค่แบบพื้นฐานเนาะพี่น้องเนาะ แต่จริงๆ มันต้องใส่โตฆ่าเชื้อไตรโคเดอร์มา การให้น้ำแต่ละท่าน สวนหมากทุเรียนเนาะค่ะเนาะ แต่ละท่านก็สิมีความแตกต่างกัน บางท่านก็มีน้ำความดันสูง ความดันแฮงเนาะพี่น้อง ก็สิใช้สปริงเกอร์ นี่มิกสปริงเกอร์อิหยังก็ว่าไปเนาะพี่น้อง แต่คุณแม่ลูกสี่ใช้มือนั่นแหละพี่น้อง เพราะว่าน้ำมันบ่ ความดันบ่แรงพี่น้อง ความดันไม่แรงนะคะ ก็ใช้มือนี่ฉีด ฉีดไปพี่น้อง ฉีดให้มันเปียกไปเลยพี่น้อง การให้น้ำหมากทุเรียนเราต้องให้ 3 มื้อจั่งมาให้เทื่อหนึ่ง ถ้าเราให้คู่มื้อคู่มื้อ มันปรับสภาพบ่ได้เด้ ดินมันบ่แห้ง มันก็สิเฮ็ดให้ฮากทุเรียนมันเน่า แต่ถ้าเกิดดินมันแห้งไป มื้อหนึ่ง มื้อหนึ่ง มื้อสอง มื้อสามเนาะ 3 มื้อพี่น้อง ครบ 3 มื้อนับไป แล้วก็เราจั่งมาให้อีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้อง เพื่อจะให้ดินน่ะมันถูกความร้อน หรือว่ามันปรับสภาพดิน ทุเรียนเรามันก็สิปรับไปตามอากาศเนาะค่ะเนาะ อากาศของฤดูร้อนมันก็ต้องมีความร้อนมั่ง ก็คือให้มันแห้งไป ให้ดินมันแห้งไป แล้วเราก็จั่งมาให้น้ำ 3 มื้อ ครบ 3 มื้อก็มาให้น้ำอีกเทื่อหนึ่ง เพื่อจะให้หมากทุเรียนเรามันฟื้นได้เร็ว ถ้าเราให้คู่มื้อคู่มื้อ ทางเทิงมัน เฮาสิเบิ่งว่ามันแห้ง เพราะว่าหน้าร้อน แต่ว่าข้างล่างมันบ่แห้งพี่น้อง ข้างล่างเวลารากหมากทุเรียนมันเดิน มันก็สิเดินจากข้างล่างที่เฮาแนมบ่เห็นน่ะ มันอยู่ใต้ดิน เพราะฉะนั้นน้ำที่เฮาให้คู่มื้อคู่มื้อ มันก็สิลงไปใต้ดิน มันก็สิเฮ็ดให้รากมันเน่า เฮาต้องให้ 3 มื้อต่อครั้งหนึ่งเด้พี่น้อง คุณแม่ลูกสี่ก็ให้แนวนี้เนาะ อีกอย่างหนึ่งหมากทุเรียนเฮาถูกทำลายรากไป ล้างไปเมื่อวันก่อน เฮาก็ต้องสังเกตให้ดินมันแห้งก่อน เฮาจั่งได้มาให้ บ่แม่นว่าให้มันแฉะๆ แนวนี้ แนวที่คุณแม่เฮ็ดน่ะ มันแฉะๆ น้ำขังๆ คู่มื้อคู่มื้อไม่ได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องให้ 3 วัน แล้วค่อยมาให้อีกทีหนึ่งนะพี่น้องนะ เฮาสิให้แฉะๆ แนวนี้ แล้วก็คู่มื้อคู่มื้อบ่ได้ เพราะฉะนั้นมื้อนี้คุณแม่ลูกสี่มาให้แฉะๆ แล้วก็สิหยุดไป แล้วก็มาให้ใหม่พี่ การที่เฮารดน้ำหมากทุเรียน เฮาต้องเฮ็ดให้น้ำมันกระจายออกมากว้างๆ เพราะว่ารากของหมากทุเรียนมันจะได้เดินมาหาน้ำพี่น้อง ถ้าว่าเฮาบ่กระจาย รากก็จะบ่เดิน รากก็จะขดอยู่บริเวณโคนเฉพาะหม่องเฮาให้น้ำ อันนี้ก็สำคัญอีกเด้อ ตีวงกว้างๆ ให้กว้างๆ ไป น้ำมันไปไกล รากหมากทุเรียนมันก็พยายามจะเดินไปหาน้ำเช่นเดียวกันพี่น้อง ถ้าเฮารดน้ำให้ถูกวิธีก็ต้องใส่สปริงเกอร์ในการรดน้ำ น้ำหน้าแล้ง น้ำความดันบ่สูง บ่มาก บ่แฮงพอที่จะดันขึ้นมา ใส่การรดน้ำพี่น้อง ก็ให้มันซุ่มมันเปียกกระจายไปประมาณนี้พี่น้อง แต่อย่าให้น้ำขังขึ้นไปสูงเกินนะพี่น้อง อย่าให้ท่วมฮากตัวนี้ ถ้าท่วมฮากตัวนี้ ฮากตัวใหญ่นี่มันสิเน่า ถ้าฮากตัวใหญ่บ่เน่า ที่อยู่รอบๆ ขอบๆ นี่บ่มีปัญหาดอกพี่น้อง เพราะว่ามันจะซึมลงไปใต้ดิน ก็สิหดออกมาให้มันห่างๆ ต้นหมากทุเรียน ออกมาประมาณเมตรหนึ่งจากต้นมันนะ ถ้าเฮาหดเฉพาะต้นบ่ได้เด้พี่น้อง หมากทุเรียนนะ เพราะว่ารากมันเดินมาถึงตรงนี้เลยพี่น้อง ถึงจากห่างมาจากนี่ มันก็สิกินแถวนี้ รากหมากทุเรียนนี่ นี่ พี่น้อง นี่รากหมากทุเรียน หลังจากมันฟื้นจากคุณแม่ลูกสี่ล้างนี่ ขาวๆ แดงๆ อ๋อ แดงๆ นี่ แดงๆ ค่ำเลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ค่ำเลย ได้มาค่ำเลยพี่น้อง ก็คงจะบ่อยู่โดนพี่น้องค่ะ ค่ำแล้ว คลิปนี้ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC พี่ป้าน้าอาทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะ ที่ได้ติดตามเป็นกำลังใจคุณแม่ลูกสี่เสมอมา ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณแม่ลูกสี่ได้ทำคลิปต่อๆ ไป ขอบคุณจ้า